เบลจ้าสดาว
เห็นครับพี่
เห็นไหมเนี่ยจ๋าย
เห็นเห็นเห็น
เห็นไหม
เห็นพี่
โอเค
ลุย
เห็นตัวพี่แล้วพี่อยู่ไหนอะ
นั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละ
<laughs> สวัสดีครับ อยู่กับช่อง MargaritA Channel นะครับ ไม่ต้องแปลกใจคลิปนี้คือคลิปวอลแต่ว่าก่อนจะไปรับชมรับฟังกันเนี่ย ไปดูกันดีกว่าครับว่าไอ้ไข่ 600 กว่าฟองเนี่ย ผมจะเปิดได้อะไรกันบ้างนะครับ ไปลุย มาแล้วหนึ่ง
เก่งภาษาอังกฤษเลย
ปาก
Theater of Labor
เดี๋ยวนะ มัน physical ปะ
physical ใส่ปาก
เฮ้ย อันนี้มีราคา
แบนเรียบร้อยป่ะพี่เพิ่งลงมา
เรียบร้อยครับผมมากเป็น thank you
ของครับพี่
ขอบคุณค่ะพี่
อะไรวะ โอ้โห สัตว์ อุ๊ย มาแล้วหนึ่ง all status
ให้ใจเปิดเหรอโอ้ย
เอ้ยอะไรพี่ อะไรพี่ <laughs>
เขาเหลือกี่ใบเขาเหลือกี่ใบ600กว่าใบใช่ป่ะ
อ่า
เฮ้ยมี
มันมีเยอะ
อีลูเทพด้วยเอฟ
ว่ามันมีเยอะ
มันมีเยอะเลยเหรอ
เอา
มันน่าจะมีเยอะนะ พี่ผมตอนแรก
เห็นมันโชว์เห็นมัน
มีแล้ว
เดี๋ยว
โชว์พันกว่าไง
เอา
ชื่อมันยังไม่ขึ้นเลยเหรอวะ
อุ้ยอุ้ยขึ้นอีกแล้ว
กัน
ไอออเฟียไอออเฟีย
โจ๊ะโจ๊ะหนึ่งโจ๊ะ
เอ้า ใช่ปะเนี่ย
ไม่อันนี้เรามีอยู่แล้วอันนี้มี
อ๋อ
ฟิลิ
อยู่แล้ว
โอเคตกใจ
ปรันซิกรัน
ไอ้จ่ายให้
นี่ไง ให้มาแล้วนี่ไงอีกอันนึง
นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ย อะไรมัฟ มัฟอะไร อ๋อคอร์ส
ปีกาก
ร้อยปีกาก
เฮ้ย สวยอยู่
เฮ้ยเฮียทำไมคอมันเป็นอย่างเงี้ย เข้าคุบัง
โอ้ย บอกว่าสวยแม่งมารัวๆเลย
<laughs> พอแล้วไอ้เฮียทั้งนั้นอะ
ลุยลุยลุยจ่ายลุย
อ๋อ status อุ้ย3 กล่องแล้วเอฟ
อ่าโอเค
4 กล่องแล้ว
ดีอยู่นะคุ้มอยู่นะเนี้ย ได้อยู่อ่ะ
เฮ้ย
บอกกี้อะแดกอิ่มอะกูบอก
เฮ้ยโอ้ยทำไมขนนกออกเยอะจังวะ
จริง โอ้โห
ได้อยู่นะเพื่อนเพื่อน
โอ้ไข่มันสู้ร้านเองไม่ได้เลยถามเบสดิ
จริงพี่
ได้เหรอเอ็มไลท์เอ็มไลท์ชอบโหดกว่าพี่
<laughs>
<laughs> เออ
เอ้ย ไอออฟเฟย่าไม่มาเลยว่ะ
เฮ้ยมาอีกแล้ว
แล้ว แตดอ๋อแตด
แต่
5 กล่องแล้วอะ
แต่
ไอ้โด
เอาอีกแล้วป่ะหรือไม่ใช่วะ
2 3 4 5 6 7 8 9 10
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ครับโต เฮ้ยเอาแตดมาอีกแล้ว
เอาแต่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 
6 กล่องแล้ว 6 กล่องแล้ว คุ้ม
แต่
อุ้ย ตกใจเหี้ย
คิงออฟปิกะว่ะ
ผมสำรวจโพลหลายๆคนนะเว้ยเขาที่เขาเปิดเยอะๆอะส่วนใหญ่มันไม่ส่วนใหญ่บางคนแม่งได้กำไรด้วยนะบางคนก็ขาด
โอ้ย
นี่ก็ได้กำไร
แต่ขาดทุนไม่เยอะ ขาดทุนไม่เยอะ
เฮ้ ออย่าเงียบเลย
ชิว
อย่าเงียบเลย
ไอเฟย่าไม่มานี่เหนื่อยนะพูดตรง
นี่ไง คอสตูมอีกอ่ะ
มันจะไม่มาเลยเหรอวะ
ชิว
มันเลยถ้าวาเคลลี่อ่ะ
โหแล้วได้วาไคลี่มา
เอามีอีกอันหนึ่งไหมวาคาริ
ได้ มึงจะเยอะไปแล้วคอตูม
เอื้อ ไม่รู้ว่าเราชอบ costume แม่งออกแต่
อาออฟเฟีย
costume นี่หว่าไอ้เหี้ย
อาออฟเฟียอาออฟเฟีย
เอื้ออย่างเงี้ย
มาเลยวะ
ผมพูดได้คำเดียวว่าเอื้อ
อันนี้ใครวอลตัวเอฟอ่ะเด๊ะอ่ะ
เฮ้ย
เละนี่พี่
เปิ้ลมันปะ
น่าจะได้อยู่นะ
เที่ยมาแต่ซิกรันวิงส้นตีน
หกกล่องก็โอเคอยู่นะจริงๆอ่ะ ไม่แย่ป่ะ
ขนเป็ดมีทุกสีเลยขนเป็ด
ไม่ไม่
ผมว่าน้อยไป600กล่องได้6กล่องอ่ะน้อยไป
<coughs> ใช่หรอ
โหสัตว์
แล้ว600 ปลาไม่มานี่ก็ถือว่า
เฮ้ย ไข่
แอน
เหงา
มา
เจิลเอกมาแล้วแอนเจิลเอก
เออเมเย่ไหมเห็นอยู่
ไม่ได้อยู่ แสงไฟอะไรอย่างเงี้ย
อันดับอะไรแล้วเนี่ยตัวสะเดาเนี่ยอันดับเท่าไหร่นะ
อันดับอะไรพี่
อันดับเปิดไข่
โอ้
ไม่รู้ผมเพิ่งจะเปิดเองเนี่ยผมเพิ่งมาเล่นเนี่ย
ไปกลางบอลนี่ไปกลางบอลนี่ติดป่ะอ๋อเพิ่งเปิดเหรออ๋อเพิ่งเปิด
เหี้ยซวยจัด
ใช่ผมเพิ่งมาเล่นเอง
เพิ่งเปิดไม่มีไม่มี
673 ฟองครับเหลือจะเชื่อรู้ตัวแหละครับว่าดวงไม่ดีแต่คิดไม่ถึงจริงครับว่าผมแม่งจะดวงซวยขนาดนี้เย็ดเข้มีเพื่อนๆคนไหนเปิดไข่แล้วเกลือมากกว่านี้นะครับพิมพ์คอมเมนต์บอกมาเราคือพวกเดียวกันครับผมโอเคเปิดไข่เสร็จแล้วก็ถึงเวลา guild war ครับแต่ขอบอกก่อนนะว่ามีแต่เสียงผมนะเพราะตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงแข่งนะครับเลยไม่ค่อยอยากจะลงเสียงสดเท่าไหร่เพราะว่าอยู่ในโหมดซีเรียสอยู่แต่ก่อนจะไปเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครเปิดไข่แล้วดวงเป็นยังไงเนี่ยมาแชร์ประสบการณ์กันหน่อยครับอยากรู้เหมือนกันว่าไอ rate ของผมเนี่ยมันเทียบกับคนอื่นแล้วจะแย่ขนาดไหนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปลุย ตอมไปแล้ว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  ล่างขวาหายเยอะ เออตอมแล้วตอมแล้วตอมออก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 กูตอมออกกูตอมออก มันจะตัดแลนมันจะตัดแลนมองหน่อยเออตายฮะ ตัดแลนแล้วตัดแลนแล้วกูตอมเต็มกูตอมเต็มฟังกูตอมเต็มกูตอมเต็ม แก้พี่ แก้ให้ใจอีกรอบนึง เติมแล้วเติมแล้ว เฮ้ยกูรักไก่ตอมหลังมาได้กูรักไก่ตอมหลัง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 หายเยอะหายเยอะพี่ กลัวอะไรอ่ะเฮียมันตายไปเยอะแล้ว ตอมหลังแล้ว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  เคลียร์หน้าวาร์ปแล้วเคลียร์หน้าวาร์ปแล้ว ไอ้สัตว์กูไปรักไก่ตอมหลังไม่หายหมดเลยเฮีย วีตายวีมันตายตัวหนึ่งวีมันตายตัวหนึ่ง ต้อมโอ้โห วัวผมหน่อยวัวผมหน่อยวัวผมหน่อย MargaritA MargaritA โอ้ยเย็ดแม่งโดนเพื่อนตัวเอง แต่ตอนไปแล้ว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  เฮ้ยดันมาหน่อยดันมาหน่อยผมตอมจากหน้าวับหาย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  ตอมไปแล้วตอมไปแล้วตอมไปแล้วข้างหลังตอมไปแล้ว เฮียหมดดงไอ้สัตว์ โดนกูตอมกูจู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  มึงไม่ตายสักทีวะ ตอมไปแล้ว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 พี่ตอมไปแล้ว หายเยอะหาย หมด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  ตอมแล้วตอมแล้วตอมทะลุตอมทะลุไปแล้วตอมทะลุไปแล้ว ตอมทะลุไปแล้วตอมทะลุไปข้างหลังแล้ว โรนินมาหลังโรนินมาหลังบานแตก ตอมไปแล้ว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  ตอมไปแล้วตอมไปแล้วตอมไปแล้ว หายไปเยอะแล้วหายไปเยอะแล้วโดนเวทหายไปเยอะแล้ว แล้วกูกลับได้กูกลับได้ ตอม MargaritA หน่อยตอมไปแล้วตอมไปแล้วตอมไปแล้ว โปรมันรัวๆดิโปรมันรัวๆดิ ตัดแลนตัดแลนแล้วโปรมันรัวๆ สายบนสายบนดิก เอา ตำรวจไปแล้วตำรวจไปแล้วตำรวจไปแล้ว อ้าวมึงใส่ธนูมึงใส่ธนูมึงใส่ธนู สายดิกมาสายดิกมา มันตกแรงเยอะมันตกแรงเยอะมันตกแรงเยอะ ตอมไปแล้วตอมไปแล้วมาแลนไม่ขึ้นมาแลนไม่ขึ้นมาแลนไม่ขึ้น แล้วกูตอมหน้าวับฮึบ แตกปาบเขาให้ เอื้อ ประตูสี่ประตูสี่ ไม่ได้เฮีย ตอมข้ามฉากได้ตอมข้ามฉากได้ หลอดไปแล้วหลอดไปแล้วหลอดไปแล้ว หายหายหาย วิหน้าวิตัวหน้ามันน่ะ มันตกเยอะนะ โดโลกิโดโลกิ พี่เบิ้มแก้หน่อย โลกิคูโลกิมันคูโลกิมัน คูโลกิมัน โอ้โห เฮ้ยกิวสองไปประตูสองแล้วไปเล่นหลังดิกได้ปะ วิตาย โดโลกิโดโลกิโดโลกิ โอ้โหตายว่ะ เราโลกิมันเยอะนะพี่ เอ้ยเตะตายเตะตาย ตอมหลังไปแล้วตอมหลังไปแล้วตอมหลังไปแล้ว โอ้โห ไม่ขยับกันวะ เวทอยู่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  ปิดแลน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 หน่อยแลนแทนหน่อยแลนแทนหน่อย วิ่งชนแถบเจอสายล่าง ถ่ายแถบให้แล้วนะ เอ้ยผมไอสัตว์เอ้ยเกือบตอมออกยัดแม่ กูชุดใหญ่กูชุดใหญ่ เออเคลียร์อยู่เคลียร์อยู่พังแล้วพังแล้วพังแล้ว ตาย เล่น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 ขวาอยู่เล่นขวาอยู่ เออเดี๋ยวผมเองเดี๋ยวผมเองเดี๋ยวผมเองคนอื่นไปคนอื่นไป ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป guild war เก็บคะแนนรอบที่ผ่านมานะครับสำหรับประเด็นดราม่าเรื่องบ้านคะแนนพิเศษที่หายไปเนี่ยอันนี้ผมขอไม่ออกความเห็นละกันเพราะมาอาศัยกิลเขาอยู่เหมือนกันนะครับแต่เรื่องที่คิดกันไปต่างๆนานาว่าเป็นกิล GM แล้วเสกของอะไรเนี่ยผมขอพูดหน่อยละกันเพราะว่าตอนที่ทำของกันเนี่ยผมอยู่ด้วยเกือบตลอดนะครับและคนที่ทำของเนี่ยก็คือสะเดาโดยที่ดิสกิลไอเฮียเนี่ยเขาทำอย่างเงี้ยกันมาตั้งแต่เซิร์ฟไทยแล้วนะครับซึ่งผมก็มองไม่ออกเลยว่าไอ้สะเดามันจะเสกของมาตรงไหนเพราะมันก็เติมเองกับมือแล้วก็ดึงเองกับมือนะครับหวังว่าคลิปนี้จะคลายความกังวลและคลายความข้องใจได้ไม่มากก็น้อยครับเอาจริงๆผมว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยเป็นเซิร์ฟที่เล่นสนุกพอสมควรเลยนะ earn ก็ได้ war ก็ดีตลาดค่อนข้างจะ active ตลอดเวลาครับไม่ว่าจะขายของบนเว็บที่มันออกโคตรไวหรือจะเงิน M ที่ไม่เคยจะพอเลยเหตุผลหลักๆเนี่ยก็มาจากการ guild war เนี่ยแหละครับถ้าเกิดว่าทางกิลไฟไม่ทำของมาสู้กับกิลอีกฝั่งหนึ่งหรือไม่มีกิลอีกฝั่งหนึ่งที่มาชนแล้วดึงขั้ว guild war ให้มันมี2ฝั่ง3ฝั่งเนี่ยการซื้อขายก็คงไม่สะพัดขนาดนี้ครับและ guild war เนี่ยก็คงไม่สนุกขนาดนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งกิลไฟที่ให้ที่อยู่นะครับแล้วก็กิลอีกฝั่งทั้งพันเลยทุกกิลเลยบอกเลยว่ารู้สึกสนุกมากถ้าว่ากันตามหลักความจริงแล้วเนี่ยอีกฝั่งเนี่ยมีจำนวนที่เยอะกว่าครับฉะนั้นฝั่งนี้เนี่ยก็ต้องใช้อย่างอื่นเอามาสู้นะครับนั่นก็คือเงินนั่นเองโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย